สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีในช่วงเย็นๆเดี๋ยววันนี้จะ ต้องสอยเงาะแล้วนะครับเพราะว่ามันแดงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอ น้องนะครับมันกำลังจะไปเอาไม้ มาสอยให้นะครับก็น่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่ได้สุกพร้อมกันนะมันก็ทยอยสุกเป็นบางกลุ่มเป็นบางช่อเราก็จะเก็บเฉพาะที่มัน เริ่มสุกแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเก็บแล้ว ทำไมไม้มันสั้นจังวะ
โอ้ยอย่างนี้พี่พวกผมตัดกันก็ต้องปีนขึ้น
เองขึ้นไปข้างบนก็ได้นะข้างบนก็มี
เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อนดิ
โมโห โมโหหิว
น้องป้อนมันด้วย เป่าแล้วก็ป้อน
เดี๋ยวพาดูข้างบนด้วย
หลุดมาตรงนี้โอ้โห
ไม่มีหรอก
เยอะแยะ
นี่ข้างบนเยอะเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในพุ่มใบอ่ะ ว้าว โหนี่ก็ได้ประมาณสัก มันเยอะนะมันเยอะนะครับทุกคนแต่ว่า มันเขียวไงมันยังลูกเล็กๆดูอย่างเงี้ย เนี่ยมันยังเขียวอย่างเงี้ยมัน อยู่รอบต้นเลยเต็มต้นเลย คือถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันก็เหมือนจะน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ที่มันยังเขียวๆเนี่ยถ้ามันแดงพร้อมกันหมดเนี่ยมันจะเยอะมากๆนี่เราก็สอย เอาไปกิน ก็ผมไม่ได้ขายแล้วนะครับ ก็ไปแบ่งกินบ้านไอ้เคิลบ้างบ้านแม่มารีบ้างบ้านพ่อบ้างบ้านผมบ้างอะไรเงี้ย ก็น่าจะได้คนละขีดสองขีด
โอ้ยนั้นเก็บไว้กินนะครับ
ถ้ามันปีนไม่ได้ก็ไม่ต้องนะเคิล
เอาที่มันได้
ถ้าปีนไม่ได้ไม่ต้องหรอกเพราะว่าฝนมันตกไงพี่กลัวเองจะลื่นลงมา ก็เอาแค่แดงๆอ่ะเพราะว่าพี่เสียดาย แดงๆไง เอาแดงๆมากินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยว ข้างบนก็เดี๋ยวลองดูถ้ามันเหยียบได้ก็ มันข้างบนมันก็มีนะครับเพื่อนๆนู่นน่ะข้างบนมันก็มีอยู่แต่ว่าไม้มันค่อนข้างที่จะสั้นไงเดี๋ยว ต้องขึ้นไปยืนบนต้นแล้วก็ ไปตัด ได้ไหมขึ้น อ้าวฝนตกอีก ฝนตกครับตอนนี้ เคลื่อนเองต้องข้ามรั้วไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็มีนู้นอ่ะ เฮ้ยระวังระวังนะเว้ยกิ่งมันลื่นป่ะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะเคลื่อนไม่คุ้มหรอก
พร้อมกันเลยแหละ ก้านมันเลี้ยงไม่ถึงแล้ว
แต่ต้นนี้ไม่มีหรอกต้นนี้มันมีแต่ว่ามันยังไม่สุกเอ้ยก็มีอยู่เว้ยมีอยู่ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ
เอ้ยแม่มันซื้อเงาะมาด้วย
เคลื่อนไอ้ที่มัน แดงนิดเดียวไม่ต้องเอาลงมาแล้วนะเสียดาย มันเป็นยางอยู่ อย่างเงี้ยได้อยู่อย่างเงี้ยได้ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ กินได้แล้วนะครับ เนื้อจะกรอบเดี๋ยวผมจะแกะดู เนื้อร่อนมาก
ร่อนมากๆครับผมร่อนร่อนร่อน
ได้
ไหน
โคโยตี้ไหมมันเนาะ
โอ้อย่าพูดถึงร่อน
ลองแกะลองนิ้วเกาะลองนิ้วแกะดิว่ามันร่อนจริงเปล่า
อะไรนิ้วมึงเฟือกแล้วพี่
ไม่แกะเนื้อมันอ่ะ มันจะร่อนแบบเม็ดมันไม่ติดเม็ดอ่ะ
นี่ดูดิ เนี่ยร่อนเลย
แกะไหมแกะ
เนี่ยร่อน ร่อน
เนี่ยร่อน
ดีแล้วติดใจ
ชอบประยุทธ์เปล่า
ไม่เคยเจอใครร่อนดีนะ
ชอบประยุทธ์ป่ะลูก ชอบ
นี่เงาะที่เราได้
โอ้โห เต็มเลย
มันก็ กิโลได้ไว้นบ
5 โล
ถึงเปล่า
โอ้
มันมีเยอะนะครับแต่ว่าเราเก็บ ไม่ได้แล้วเพราะว่าฝนตก
เล่เข้ามาครับเล่เข้ามาครับเงาะโรงเรียนไม่ใช่นี่คือเงาะทองผาภูมินะฮะเร่เข้ามาครับเร่เข้ามา
ไอ้นบมีความสามารถกินเงาะ3 ลูกทีเดียวได้ไหม
โอ้โหแล้วก็จะพูดถึงเลย
ฮะ
ได้ดิ
เอาลองนี่ลองนี่
เนี่ย5 ลูกก็กินมาแล้ว
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้มานพนี่มีความสามารถพิเศษนะครับทุกคนเวลากินอะไรมันกินได้เยอะมากเอา1 ลูก ไอ้ขึ้นได้ไหม2 ลูกอีกลูกอีกลูก
เอ๊ะเกี่ยวอะไรไม่ได้หรอก
พอแล้ว3 ลูกโอ้โหสุดยอด
เนี่ย กี่ลูกได้ แปดเนี่ย
8 ลูกโอ้โห8 ลูก โอ้8 ลูกโอ้โห พอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้วกัดไม่เข้าแล้ว ก็เมื่อกี้ไอ้นก ก็ใส่ถุง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ทั้งหมดกี่ถุงนก
นี่
1 2แล้วก็ได้4 ถุงนะครับก็น่าจะถุงละโลนะถุงละโล นี่ครับเงาะทองภูมิจริงๆแล้วผมก็ ทำคลิปเก็บเงาะไปหลายครั้งนะครับก็คลิปนี้พอดีว่าเงาะมันเริ่มสุกเยอะแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวปล่อยไว้นานๆมันจะเน่าแล้วก็กระรอกเนี่ยมันก็มากวนเยอะด้วยนะครับก็เลยต้องให้พวกไอ้นบแล้วก็ไอ้เคิลเนี่ยมาเก็บนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวเงาะที่ได้มาเนี่ยก็จะแบ่งที่บ้านไอ้เคิล2 ถุงแล้วก็ไปที่บ้านนบ2 ถุงเพราะว่าผมยังไม่เอาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวรอชุดหลังดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับก็ยินกดติดตามนะครับกดไลค์กับช่องเสียงบอล Channel ด้วยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยผมจะไปทำอะไรหรือว่าอาจจะเก็บเงาะอีกครั้งนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีนึงนะครับ